เดี๋ยวนะคุณตินคุณมายืนยิ้มอะไรแถวนี้ฮะ
ผมไม่ได้ยืนยิ้มผมรอเข้าฉากครับทุกคนนะ
เด็กหญิงดักนะ ชอบนำตุ๊กตามาโรงเรียนรอบเนี้ยนะไม่คืนง่ายๆหรอกอย่างต่ำ สามวัน
สวัสดีครับครูส้มจี๊ด
อ่ะสวัสดีจ้าเด็กชายติม
อาหารที่เลี้ยงนักเรียนผมเตรียมเสร็จแล้วนะครับ
อ๋อโอเคงั้นขึ้นห้องเรียนได้เลยจ้ะ
ครับ
ครูส้มจี๊ดครับวันนี้นำอาหารอะไรมาเลี้ยงนักเรียนครับ
แหม บอกดีไหมนะข้าวผัดค่ะ
โอ้ยเน็ตหมดแต่เช้าเติมไงน่ะ
เหลมอาวีตึงๆไหมน้อง
เน็ตหมดเลยดิ
เดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์ชวนเพื่อนเล่น อาร์ โอ วี นะ
อ๋อคือผมก็ตึงอาวีนะไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะ นั่งเล่นคนเดียวเซ็งๆ
เด็กขี้วันมีเน็ต ผมไม่รู้จะทำอะไรน่ะ
เอาขึ้นไปบนห้องนะชีวิตจะได้มีคุณค่า โอ้ยพี่เอื้อนเอ้ยพี่อ้วน
เลิก
โอ้ยพี่อ้วนตึงๆเล่นเกมคนเดียวไปก่อนเล่นกับบอทก่อนนะเราจะได้ไม่แพ้
เดี๋ยวพอเราทำหน้าเสียใจ ครูก็จะคืนตุ๊กตาให้ ครูส้มจี๊ดค่ะ
เดี๋ยวพอเราทำหน้าเสียใจ ครูส้มจี๊ดก็จะคืนตุ๊กตาให้ ครูส้มจี๊ดค่ะ
มีแหละ
มีแล
ตุ๊กตาขอคืนแล้วไปเริ่มใหม่
เพราะครูส้มจี๊ดเป็นคนใจร้าย
ขอคืนขอคืน
ไม่ให้ มาร้องเพลงยุคเก้าสิบแหละ มีวันซะหรอกเลิก
มีแลมีแล
ตุ๊กตาขอคืนแล้วไปเริ่มใหม่
พอครูส้มจี๊ดเป็นคนใจร้าย
ขอคืนขอคืน
ไม่ แหมจะมาร้องเพลงยุคเก้าสิบเหรอไม่มีทางหรอกแล้วก็ไม่คืนด้วยจ้ะ
เลิก
อยากจะมี ยู เอฟ โอ จะได้คืนตุ๊กตาหนูมา
ครูส้มจี๊ดจะไม่คืนจะไม่คืนโอ้ยคืนห้องเรียนได้แล้วจ้ะ
งั้นหนูไม่เอาแล้วก็ได้ค่ะครูส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ
สามวันนะจ๊ะค่อยมาเอา
เฮ้ยเพื่อนคนละตัวไงเพื่อน
เฮ้ยไม่ได้คันหลังไม่ต้องมาเกา
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนคนละตัวไงเพื่อน
ไม่ได้คันหลังไม่ต้องมาเกา
แล้วจะมาโมโหฉันเรื่องอะไรอ่ะ
แค่ยืนสวยๆแค่อยู่ตรงนี้
ฉันก็แค่ยืนสวยๆ
มองหน้ามันใช้หน้ามาชมหน้าปุ๊บ โอเค มาออกไป เริ่ม
เจ้าอ้วนนี่นิสัยไม่ดี
ครูก็ไม่คืนตุ๊กตา
อ้าว ยืนโมโหอะไรกันอ่ะ
โมโหแกดิ
เอ้า แกจะมาโมโหฉันได้ไงฉันยืนสวยๆของฉันอยู่ตรงเนี้ย
เจ้าโลแกทำอะไรลงไป เออแกทำอะไรลงไป
ฉันทำอะไร
แกเดินเตะถังขยะบ้ากว่าถนนน่ะเขาด่าพวกฉันเนี่ย
ฉันก็เลยวิ่งกันมาเนี่ย คนสวยเตะถังขยะ
ก็คนสวยเขามักจะซุ่มซ่ามไง
แกร้องเหมือนท่าเด๋อเลย
แกร้องสะเดอเลย
โอเคเริ่ม
คนสวยอะนะเขามักจะซุ่มซ่ามแล้วก็สู้ซ่าด้วย สู้ ซ่า สู้ ซ่าสู้สู้ซาซาปาปิกาฮานากะ
เฮ้ยแกร้องอะไรเนี่ย
แกร้องสะเดอเลยนะแล้วแกอะเต้นตามกันทำไม รู้จักฉันไหมเชียร์ลีดดึกอะ
ส่วนเจ้าเนี่ยหน้ามันดึกอยู่ละ
ดึกอะไร
ดึกดำบรรพ์
โอ้โห แกนี่ ห้าจี เนาะ
ไม่อ่ะ
แรง
เริ่ม
อืมรอทำนั้นนักเรียนทุกคนนะ
เดี๋ยวครูมาก็โดนด่า ครูคะถ้าครูให้หนูทำก่อนอ่ะครูจะเป็นนางฟ้านางสวรรค์เลยนะคะ
อืมก็ดีนะแต่ตอนนี้ครูยังเป็นมนุษย์อยู่เลย
ดูมันดูมันมันอยากทำก่อนอ่ะ ชั่วโมงทำอาหารอ่ะ
อาหาร
นั่นแหละ
เรียบร้อยหมดแล้วครับน้ำอัดลมสามสีตรงปกไม่จกตา
อืมดีมากดีมาก เข้าใจเข้าใจ
เริ่ม
ตัวเองปุกกี้มันว่าเขาหัวมีแสงแจ่มเจริญ
เราอ่ะเป็นคนมีแสงเหมือนดาวฤกษ์ไง
อ้าวขอบคุณค่ะอ้าว
เพื่อนว่างงอนแต่แฟนบอกไม่งอน
บอกเลิกเลยดาวฤกษ์
เอาเลิกใช่ไหม ใครจะทำก่อนดีนะ
ถ้ากินแต่น้ำอัดลมอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะปวดท้องอ่ะนะคะต้องมีข้าวด้วย
มีค่ะมี อย่ารู้ดีเนี่ยคิดมาแล้วคิดมาแล้วเนาะเชิญเข้าที่
ค่ะ
เริ่ม
จำไว้นางดักวาสนาก็คือวาสนา
เยาะเย้ยเพื่อนเชิญนั่งที่ เด็กหญิงดักกี้เชิญค่ะ
วาสนาแกเปลี่ยนไวเนาะ
แล้วอยากจะเปลี่ยนวาสนาเขามั้งไหม
อืมไม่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 ค่ะ
ต้องอยู่เฉย
วาสนาฉันเกิดแล้วนะ
ฉันฝากแกไว้ก่อน
ไม่ต้องมาฝากฉันไม่ได้รับฝาก
โอ้ยเจ็บมันนั่นน่ะฮะ
นิดนึงค่ะ
มีคนรู้จักข้าวหลามด้วย
ดูภูมิใจนะ
เอาแบบนี้เดี๋ยวครูจะจับสุ่มนะเด็กหญิงปุ๊กกี้จะปั่นน้ำ
โอ้โหชี้ไปไหนล่ะคะหนูจะปั่นอะไร
นี่ละกัน
เริ่ม
มันต้องขวดละกลุ่มสิคะ
ทำไมมันไม่กลุ่มกลุ่มละสี
โอเคค่ะ
เริ่ม
มันต้องกลุ่มละสีสิคะแล้วก็ไม่ต้องชี้มานะคะเดี๋ยวมันจะจิ้มตาหนูเดี๋ยวหนูเลือกเองค่ะ ตัวเล็กๆที่อยู่ในตัวเยมโลค่ะมันกระโดดมาหาหนูหนูก็เลยติดมันค่ะ
อ้าวไม่ใช่หมัดหมา
การเทน้ำแข็งแบบคู่ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ง่ายๆ แค่ทำให้มันดูง่ายอ่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำแดง
แกจะใส่น้ำแดงทำไมล่ะเมื่อกี้ก็บอกอยู่ว่าน้ำเขียว
เราต้องมีการตวงว่ะ
อืม
อืม
จะหกแต่ก็ไม่หกนะคุณปุ๊กกี้นะ
หวาดเสียวเลยค่ะ
แต่ถ้าแปดได้ไหมคะ
อืม
หกเจ็ดแปด ตุ๊กแกปากปิดสิ
โป๊กกี้ ฉันเบื่อแกจริงๆเมลอนเลยเนาะ
แกจะทำอะไรฉันรู้นะ
เมลอนเมลอนเมลอนดักเมลอนเมลอน
พอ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 เดี๋ยวก็ไม่เสร็จกันสักที
อืม เริ่ม
ฉันจะปั่นแล้วเห็นปะ ปั่นแบบพี่ตูนปั่นแบบพี่ตูน
ปุกกี้แก้วมันเลอะ
เอาก็แก้วตวงมาเมื่อกี้แหละแกก็กินไป
อ้าว
ถ้ามันพร่องลงไปอีกฉันก็จะเติม
ฉันจะไม่เติมให้แก
อ้าว
ฉันนึกว่าลาบเป็ด
โอ้โหกระปากแกเป็นอย่างนี้ไงถึงได้กินคนสุดท้ายอ่ะ
เดี๋ยวหนูโรจะเป็นคนแจกข้าว
ขอบใจ
ไม่ครูส้มจีสั่งไว้
คู่ต่อไปเด็กชายตินกับเด็กชายกาย แหมออกมาเหมือนรู้เลยนะ
ผมอ่านบทแล้วนะครับ
เริ่ม
อืมผมจะให้คุณทำเทน้ำแข็งเอ้ยตักน้ำแข็ง
เริ่ม
ผมจะให้คุณทำนะตักน้ำแข็ง
ครับ
เทน้ำ
ครับ
แล้วก็ปั่น
ครับเฮ้ย ให้ทำหมดเลยดีกว่าโอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจฟังรู้จะแบ่งงานกัน
แล้วคุณทำอะไรบ้างเนี่ยที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย
อ๋อผมเป็นคนแบบว่าจัดแจงของทุกอย่างนะ
รอกินอย่างเดียว
พูดอะไรไม่รู้เยอะแยะเดี๋ยวอดกินนะเว้ยดาเอ้ย
งั้นเรากินข้าวกันดีกว่าเนาะ
ถ้าใส่เนื้อเป็ดนะแซ่บแซ่บ
ไม่รู้มันจะพูดทำไม
มันมีด้วยเหรอคุณข้าวผัดใส่เนื้อเป็ดอ่ะ
มีสิคะถ้าเราอยากกินน่ะ
อ้าว
เรื่องมากอย่างนี้นะเข้าป่าไม่ได้หรอก
ผมก็ไม่เข้าไง
วันหนึ่งคุณเดินเข้าป่า คุณไปพบกับทางน้ำแข็ง
มันยังจะร้องได้นะ อยู่กับมันนะครับไม่ได้กินอะไรง่ายๆหรอกครับ
เอาแต่แชร์ตินเขาก็ ร้องเพราะใช้ได้อยู่นะ
อ้าว
จำไว้นะชายในป่ามักมีถังน้ำแข็ง
ใครลืมไว้
ทาซานไงเขาไปซื้อที่ตลาดแล้วเขาลืมไว้
โอ้โห จินตนาการล้ำ
ในยุคนั้นเขามีตลาดด้วยเหรอคุณ
ยุคนั้นเขามีตลาดป่าไม้นะทุกคนนะรู้จักไหม คุณเทดีๆนะเหมือนเชฟรักก่อยอ่ะ
เชฟลาก่อยอะไรเชฟโรยเกลือโอ้เจ้านี่พูดเยอะพูดแยะ เดี๋ยวผมจะปัดแล้วนะโอ้ยพูดมากมาไก่กอง
แถวหยุดแถวหยุดแถวหยุด
อุ้ย พูดนะ
เอ้าคุณบอกผมเป็นผู้กอง
โอ้ยผมบอกมากมาไก่กองโอ้ยเจ้านี่หูตึงอีก ล้อหลอกผมเหรอผมไม่ทำแบบนั้นทำดีๆดิ ขอทำไม
เอ้าจะดูเลยว่ามันสุกยัง
โอ้ยไม่ใช่ทุเรียน
โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนคู่ซะเลยเนี่ยเรื่องเยอะเอามาเทไว้
ปล่อย
อันนี้แก้ผมนะ
เอ้าคุณก็ตักเองเทเองดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินน้ำเยอะเดี๋ยวปวดท้องกินข้าวก่อนคนที่ปั่นน้ำเสร็จแล้วก็เชิญกินข้าวไป
ครับ
มะนาวทำให้เปรี้ยว ทำไมไม่ต่อ
ข้าวผัดใส่ไข่ใส่หมู
อะไรของแก
เริ่ม
ความรักทำให้คืนขมแต่ถ้ามียาดมทำให้สดชื่น
เออแบบเนี้ย ต่อไปเป็นพวกเราแล้วสินะ
อ้าวเราครูส้มจี๊ดไปไหนอ่ะ
ไปไส้ไปไส้ไปไส้
ขึ้นชื่อเรื่องความเพี้ยนแค่ไปใส่ก็เพี้ยน
ก็แพรรี่ไงคะ ก็เพี้ยน
เริ่ม
ไปใส่ไปใส่
ก็ไปล้างที่ปั่นให้นี่ไงโอ้
พูดมากใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะเทสามสีเลยน้ำอ่ะ
อย่าแกอย่าเทสีเดียวก็พอ
แกอย่ามาทำเหล่งนักเลยเทไปเลยขวดหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวมันจะท่วมเอาน่ะ ไม่แล้วคือแกจะไม่ตวงไม่อะไรหน่อยเหรอ
โอ้โหมือฉันอะยิ่งกว่าตาช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงหน่อยเถอะขอร้องล่ะ
ได้ค่ะตามใจครู
แกเทแรงอ่ะฟองมันหายหมดแล้วเนี่ย
แกเบิงแกเบิงอยู่นี่
เกะกะทางความคิดจริงๆ
เขาว่าหนูใช่ไหม
แล้วทำไมไม่ปิดอ่างน้ำแข็งอะคะน้ำแข็งมันละลายอ่ะ
โอเคค่ะหักมุมจริงๆเลย
มุมไม่ต้องหักเพราะหน้ามันหยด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 หน้าฉันเรียวเป็นรูปไข่
โอ้ยจะเป็นลมอ่ะปานค่ะปานเชิญเชิญ
เริ่ม
เห็นไหมเนี่ยฉันปั่นออกมาแล้วเป็นน้ำส้มเลย
โอ้โห เก่งจังเลยปั่นน้ำส้มคงออกมาเป็นน้ำแดงเนอะ
เอาอย่างนี้ฉันจับแกตักโอเคไหม
โอเค เจ้าโลไวๆอย่าทำตัวไม่มีประโยชน์เหมือนปลาหมอคางดำ
เอ้าฉันก็ช่วยแกอยู่อ่ะมาด่าทำไม
เริ่ม
มาเดี๋ยวเรากินหน่อย
เอ้าไหนแกบอกว่าไม่กินอ่ะ
แกอย่าโล่ดิเดี๋ยวมันก็หกลงพื้น
ลูกดักได้เวลาของแกแล้วต้องมาเสิร์ฟข้าวฉันนะ
จ้า
นั่นคือที่วางของแกเหรอ สนิทและติดวางนะแกอะ ขอบใจ
รักแกอย่ามาว้าวใส่ฉันนะ
ฉันไม่ว้าวหรอก
แล้วแกอะไร
วู้วู้ นางเป็ดมานวดไหล่หน่อยดิ
โอ้ยกินก่อนแล้วค่อยนวด
แล้วทำไมฉันต้องทำด้วยอ่ะ
ข้าวผัดหอมละมุนละไม
ช้านะเป็ดก็แย่งกินอ่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวขอรีบกิน
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยสิคะเพราะว่าเป็นฝีมือของหนูคนเดียว
อะไรอะไรของฉันด้วย
แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปเต็มๆกันด้วยนะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย